One day trip 1วันได้พาเนยไปไหนในกรุงเทพบ้างจะเล่าให้ฟังใน1นาทีครึ่งที่แรกไปไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองขอพรเรื่องการงานโชคลาภไปช้อปปิ้งกันต่อที่สำเพ็งจอดรถแถวๆทรงวาดก็เลยแวะเดินก่อนนิดแอบไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำเยอะมาก
ขอ
แล้วก็ไปลุยที่สำเพ็งกันเดินไปเกือบ4ชั่วโมงนี้ที่สำเพ็งก็จะเป็นเทรนด์วันคริสต์มาสกับวัน
ช่วง ฮาโลวีน
หมายเหตุเราไปเดินมาวันที่ 23 นะคะ ตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเทปแล้วก็ได้ พอเดินสำเพ็งเสร็จนะคะ เราก็จะไปที่จอดรถกันแล้วก็ไปแวะเดินทรงวาดมันเป็นทางผ่านอะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าคนที่ไม่มีแฟนเขาข้ามถนนกันยังไง ระหว่างทางก็มีคาเฟ่เยอะมากเลย นี่ขนาดเราไม่ได้มาวันเสาร์อาทิตย์นะเนี่ยแต่นักท่องเที่ยวเยอะมาก ส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาตินะ เห็นเขาว่าช่วงนี้กำลังฮิตวัยรุ่นมาถ่ายรูปกันเพียบรวมถึงเราด้วย เราเดินเข้าซอยอะไรไม่รู้เห็นคนเยอะๆดีเดินมาเรื่อยๆก็จะมาโผล่ถึงแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่ว่าราคาอาหารขนมคาเฟ่ที่นี่ค่อนข้างแรง น่าจะเน้นขายชาวต่างชาติมากกว่า
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดยอดฮิตคนถ่ายรูปเพียบ ใครอยากมาถ่ายรูปเก๋ๆก็มาได้นะ เราไม่ได้ตั้งใจมาหรอก แต่ว่าแบบเห็นใน map แล้วแบบอุ้ยมันใกล้ดี เป็นทางผ่านไปที่จอดรถแล้วเราก็จอดรถตรงนี้ลานช้างที่มาร์คต้นมาเต้นด้วยแหละ ตอนนี้ก็คือใกล้หมดเวลาจอดรถแล้ว ก็เลยต้องรีบวิ่งเลยค่ะ ก่อนกลับบ้านก็มาหาอะไรกินที่เซวันโก้ ได้เมนูยอดฮิตชาธนะหัวกุ้งแล้วก็ขนมอะไรไม่รู้ราดอะไรดูไบไม่รู้จะบอกเลยว่าอร่อยมาก แล้วก็ได้กินไอติมทอดเมนูที่ทำให้คิดถึงตอนเด็กๆมาก
บุฟเฟ่ขนมแบบนี้ด้วยนะ เราไม่รู้จะกินอะไรก็เลยให้เนยตักไอติมทอดน่าอร่อยมาก ให้เนยตัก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 ไปเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยคิดเราอยากกินแค่ไอติมทอด
จบแล้วกับวันหยุดหนึ่งวันใช้คุ้มมาก